วันนี้เราก็จะมาแนะนำต้นไม้สำหรับคนที่ ขี้เกียจ <laughs> หรือไม่ก็เป็นคนที่ซื้อที่ไว้แล้วก็อยากปลูกมันทิ้ง โดยที่อาจจะไม่ได้มีเวลามารดน้ำมาดูแลมาก อันนี้ที่แชร์ก็คือมาจากประสบการณ์โดยตรงของพวกเราที่เราปลูกแล้วเราปล่อยทิ้งเลย เฉพาะต้นที่เราไม่ได้ให้น้ำมันเท่าไหร่เนาะ แล้วมันก็โตดีงามมาก มาแชร์กันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ง่ายๆ สะเดา เป็นต้นที่ปลูกแล้วปล่อยทิ้งได้ ไม่ต้องให้น้ำมันก็โต เนาะ เราก็ปลูกแล้วก็คุมฟาง ตามสูตร แล้วก็ก็มีรดน้ำบ้างแหละ ช่วงต้นอาจจะมารดบ้างนิดหน่อย แต่คือแบบหลังจากนั้นนะแทบไม่ได้จะมาดูแลมันเลย ก็คือโต โตแข็งแรงดีเนาะ อันนี้ก็ปลูกมา แต่ก็โตช้าแหละ
ปลูกหน้าฝนใช่ปะ
เออ แต่เราปลูกหน้าฝน ปลูกมาปีกว่าได้ละ
แต่ตอนแรกเหมือนพยายามนึกว่าจะให้น้ำมันอะใช่ปะ
ครั้งแรกๆอ่ะให้น้ำต่อสปริงเกอร์เลยปรากฏว่า
ต่อสปริงเกอร์ทำโน่นทำนี่เลย
ดูไม่โตเลยแฮะ
ใบเหลืองๆด้วยแปลกๆ
หลัง หลังๆเราก็เอาน้ำออกเลยดีกว่า เออ พอเอาน้ำออก โตดีใบเขียวเลย
ความสูงดูสูง
สวยเลย ลองมาดูใกล้ๆได้เลยนะ
สูงเท่าคนละสูงเท่าคนปลูก
อืม พอไม่ค่อยได้น้ำเนี่ยโตดีจ้ะ
อืม
ดู แล้วต่อไปนะ จริงๆแพนไปข้างๆก็ต้นไผ่ ไผ่พวกนี้ไม่เคยได้น้ำเลย เราก็หยอดเอาไว้เลย หมายถึง ขุดแล้วก็ปลูกอย่างเดียว
แต่เราเป็นคลองนะ
เรามีคลองข้างๆแต่คลองน้ำมันก็ไม่ถึงนะ
น้ำก็แห้งๆอืม
อืม ก็ ก็โตขึ้นมาได้
แต่ตอนแรกก็ร่อแร่นะ
แต่ต้นไม้เนาะ
แต่มันไม่ไม่ไม่ตายอ่ะเออ
สู้อะ กลุ่มถัดมา อันนี้ก็จะเป็นต้นสมุนไพรเรา เป็นต้นที่ไม่เคยให้น้ำเลย ลงปุ๊บ คุมฟางอย่างเดียว ก็ขึ้นมา ไม่สวย แต่ว่า แต่ว่าไม่ตายนะ ปีหนึ่งผ่านไป ปีกว่าแล้วด้วย นี่คือสมอพิเภก จากต้นเท่านี้นะ เท่าคืบหนึ่งอย่างนี้เลยนะ ต้นเท่าคืบนี่ ก็โตมาเป็นลำได้ ตอนแรกนึกว่าตายแน่
เพราะโซนนี้เป็นโซนไม่ได้วางระบบน้ำเลย
นี่ก็สมอพิเภก
สมอพิเภกมีสองต้น
นี่สมอไทย
โอ้สมอไทยสูง
นะ มาจากต้นเท่าคืบเหมือนกัน สมอไทยนะ สูงเลยหัวแล้ว
เป็นสมุนไพร
สมอไทย สมอไทยสามต้น รอดหมดเลย ไม่ได้ให้น้ำ แล้วก็อบเชย อันนี้นึกว่าไม่รอดแล้ว ตอนแรกมันใบเหลืองหมดเลย ปรากฏว่ามันผ่าน แล้งมาได้พักหนึ่งแล้วมันก็ยังรอดอยู่ ก็ปีกว่าแล้วที่ลงเหมือนกันว่าต้นมันเท่านี้
อืม
ลงมาเท่านี้เองคืบเดียว
อืม
อันนี้เรียกว่ารอดเนาะ เพราะใบมันสวยงามมาก ไปดูต่อ ต้นนี้
รกหน่อย
แคบ้าน เราเราเอามาปลูกได้เท่าไหร่อันเนี้ย น่าจะ
ไม่ถึงปีป่ะ
ไม่ถึงปี อันนี้ไม่เคยให้น้ำเหมือนกัน
อืม เออ ไม่เคยให้ ไม่ได้วาง
แล้วก็ออกลูกละนี่ ออกลูก
แต่เก็บไปบ้าง
ออกลูกไปสอง สองรอบสามรอบแล้วที่เราเก็บกินอ่ะเนาะ
ออกดอก
ออกดอกออกดอกพูดผิด
นี่กำลังออกอีกนะเนี่ย
เนี่ย
ออกใหม่นะ จิ้มน้ำพริก ลงไปสองต้น
ก็
นี่ได้ไหม อันนี้รู้จักกันแล้วมั้งใช้ยา
อันนี้ต้นชายาไม่ต้องทำอะไรเลย เอามาปักเป็นก้านกิ่งเดียวเท่านั้นนะ
นี่วางกิ่งเดียว
กิ่งเดียวคือ
กิ่งเท่านิ้วนิ้วมือ
คือเนี่ยเอากิ่งตัดปึ๊กอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราเอามาปักดินเลย ก็โตออกมาเป็นพุ่มขนาดนี้ โดยที่ไม่ต้องใส่ใจมันมาก ต้นชายาก็มีประโยชน์ที่เขาเอาไปเป็น superfood เหมือนกันนะ
อืม
บอกไม่แพ้พวกผักเคลอยู่
อ่า
อืม
มา นี่ก็คือแคอีกต้นหนึ่งที่เมื่อกี้เหมือนกัน
แค่อีกต้นที่ไม่ตาย
ปลูกขนาบ อืม
แค่บ้านอีกต้น
ก็คือเป็นพลูฟ้า
ก็มี
ไม่ต้องมีน้ำนางก็อยู่ได้
ใช่ ปลูกแบบคนขี้เกียจก็รอด อันนี้ก็คือต้นขี้เหล็ก เออ ไม่มีน้ำเหมือนกัน ก็สูงเกินตัวแล้วนะ ใช่ไหม
อันนี้ปลูกที่หลังเหมือนกันนะ
อืม ก็เก็บยอดไปกินได้ ลงดินเฉยๆ ไม่ต้องรดน้ำ <laughs> แต่แล้วแต่ แล้วแต่ความชุ่มชื้นของดินแต่ละจุดนะ เพราะบางจุดปักขี้เหล็กไปอ่ะ ก็แอบโตแบบน้อยๆอ่ะ
แกลน
เออ แต่ว่ายังโตนะไม่ตาย แล้วก็อันเนี้ย อันนี้ไม่มีน้ำ มะค่า
วันนี้ไม่มีน้ำเลย ไม่เอียงเงี้ย
แต่ว่าไม่รอดนะ เนี่ยแตกใบใหม่
อ๋อ แต่ใบใหม่เรื่อยๆ
สวยอยู่
มีต้นเดียวทั้งต้นสิริ เอียงเชียเอียงใช่
เอียงๆนิดหน่อย
นางไม่มีกิ่งเลยอะ
ใช่แต่ตอนแรกมันมาไม่ค่อยสมบูรณ์นะ หมายถึงว่ามาแบบบางๆแบบแบบอย่างนี้เลยนะ มาแบบแค่เนี้ยบางๆอย่างเงี้ย
มันก้านอย่างเงี้ย
อืมเหมือนก้านอะแต่ตอนนี้ก็เป็นลำต้นสวยงามแล้วนะ ต้นถัดไป อันนี้ต้นตะขบ นี่แผ่กิ่งก้านสาขาแล้วเนาะ ลงมาต้นนี้น่าจะปีหนึ่ง เหมือนกับว่าลงต้นเท่าเข่าเอง ตอนนี้แบบ โอ้โห ไม่จำเป็นต้องมีน้ำก็โตได้ ถ้าลงในช่วงที่เป็นฝนเนาะ ตอนนี้มีลูกให้เราเก็บแล้ว นี่ ตะขบเอาไว้กิน
อาหารนก <laughs>
ชุ่มคอ
เออ อาหารนก นี่ไงแดงหมดแล้ว
อร่อย
อืม
แล้วก็เป็นร่มเงา อ่าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นต้นจามจุรี ปลูกแบบ ปักลงไปเลย โตอย่างดีเลย
ก้ามปูเนาะหรือก้ามปู
ก้ามปูใช่หรือฉำฉามีหลายชื่อ
หรือได้หลายๆอย่าง
ต้นนั้นด้วยนะ มีสองต้น ก็เป็นต้นที่
อืม
ไม่ต้องกลัวตายเลยไม่ต้องให้น้ำหรอกต้นเนี้ย confirm แต่ว่าใครจะปลูกอ่ะ ถ้าจะปลูกเพื่อเก็บใบก้ามปูไปทำปุ๋ยอ่ะปลูกชิดได้แต่ถ้า จะปลูกไว้ในที่ให้สวยงามอ่ะ ขอปลูกห่างสัก หกถึงแปด เมตรอย่างน้อยนะ ไม่งั้นถ้าเคยเห็นก็ต้นจามจุรีแผ่กิ่งก้านสาขาคือใหญ่โตมโหฬารมาก แปลว่าระบบรากดีมากเราเคยตัดไปแล้วล่ะต้นหนึ่ง มันก็ยังขึ้นมาใหม่อีกทั้งที่แบบโอ้เราเราว่าเราฟันฟันตอแล้วนะ เป็นต้นที่มีความอดทนมากจริงๆนี่คือมหัศจรรย์ของต้นไม้ จริงๆยังมีอีกหลายต้นเนาะแต่ว่าทุกทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราปลูกอยากปลูกทิ้งอะส่วนใหญ่เขาปลูกไม้ป่าอยู่แล้วอันนั้นก็รู้กันอยู่แล้วเนาะพวกมะฮอกไม้สักไม้แดงเต็งรังทั้งหลายพวกนี้ก็คือต้นไม้ที่
ไม้เศรษฐกิจ
ทนแต่ว่าก็คือต้องแล้วแต่พื้นที่เนาะ เวลาปลูกก็ต้องดูว่ามันชอบที่ดอนหรือที่ลุ่มเนาะแล้วเราก็จะรู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเพราะว่าจริงๆอย่างมันมีอย่างพยุงอะ เราก็ปลูกอันนึงเราปลูกที่ดอนอีกอันนึงเราปลูกที่มันลุ่มหน่อย พยุงโตดีตรงที่ดอนเนาะ ก็ประมาณนั้น ลองไปเลือกปลูกกันดู เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์เราเอง